ความสัมพันธ์ระหว่างเดนมาร์ก กรีนแลนด์ ยุโรป และสหรัฐอเมริกากำลังเปลี่ยนแปลงจากสถานะที่ค่อนข้างมั่นคงในฐานะราชอาณาจักรเดนมาร์กในนาโตและกรีนแลนด์เป็นดินแดนปกครองตนเอง ไปสู่การแข่งขันที่ยืดหยุ่นและหลากหลายมากขึ้น ในด้านความมั่นคง ทรัพยากร และการจัดระเบียบทางการเมือง สิ่งที่เคยดำเนินผ่านการทูตอย่างเงียบๆกำลังปรากฏให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น คณะผู้แทนรัฐสภา แถลงการณ์อย่างเป็นทางการ การซ้อมรบทางทหาร และถ้อยคำที่รุนแรงขึ้นเกี่ยวกับอธิปไตยและการบีบบังคับ Reuters 1 ความพยายามผลักดันแร่ธาตุของกรีนแลนด์ การพัฒนาเทียบกับ สิ่งแวดล้อมและความเป็นอิสระ ความสนใจของกรีนแลนด์ในการขยายการทำเหมืองไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของการเติบโตทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวของการสร้างรัฐด้วย เหตุผลนั้นตรงไปตรงมา ความเป็นอิสระทางคลังในระยะยาวของเกาะนี้ถูกจำกัดด้วยจำนวนประชากรที่น้อย ต้นทุนโครงสร้างพื้นฐานที่สูง และฐานเศรษฐกิจที่จำกัด การสกัดทรัพยากรทั้งแร่หายากและแร่สำคัญ ดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์รายได้ที่เป็นไปได้ไม่กี่ทาง แต่จุดปะทะก็เกิดขึ้นทันที ความเสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อม การยอมรับจากสังคม และสิทธิของชนพื้นเมือง ข้อจำกัดในทางปฏิบัติ 2 ประการที่กำหนดกรอบการถกเถียงนี้คืออำนาจกำกับดูแลอย่างอิสระ และการโต้แย้งทางกฎหมาย รัฐบาลปกครองตนเองของกรีนแลนด์ได้ทดสอบขอบเขตของอำนาจทางกฎหมายในการกำกับดูแลแร่ธาตุอย่างต่อเนื่อง รวมถึงข้อพิพาทสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงนโยบาย เช่นการสั่งห้ามทำเหมืองยูเรเนียมในปี 2021 และความเสี่ยงในการถูกฟ้องร้องที่ตามมา การทดสอบความตึงเครียดทางกฎหมายนี้ทำให้ประเด็นการทำเหมืองกลายเป็นทั้งคำถามด้านรัฐธรรมนูญและการบริหาร ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจเท่านั้น สมาคมเนติบัณฑิตอเมริกัน สิทธิของชนพื้นเมืองและหลักการยินยอมโดยเสรีล่วงหน้าและมีข้อมูลครบถ้วน กรอบสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศให้ความสำคัญกับหลัก FPIC มากขึ้นเรื่อยๆ ในฐานะมาตรฐานหลักสำหรับโครงการสกัดทรัพยากรบนที่ดินของชนพื้นเมือง แม้ว่า FPIC จะไม่สามารถบังคับใช้ได้อย่างสมบูรณ์ในทุกเขตอำนาจศาล แต่ปัจจุบันถือเป็นเกณฑ์ความชอบธรรมสำคัญสำหรับนักลงทุน ศาล และความคิดเห็นสาธารณะ สหประชาชาติแถลงข่าว โดยสรุปการขยายกิจการเหมืองแร่เป็นประเด็นร้อนทางการเมือง เพราะมันบีบให้กรีนแลนด์ต้องตอบคำถามว่าใครเป็นผู้ตัดสินใจ ใครได้ประโยชน์ ใครต้องรับภาระต้นทุนแน่สิไหมเนาและคำถามเหล่านี้ย่อมเกี่ยวพันกับบทบาทของเดนมาร์กในอำนาจปกครองตนเองของกรีนแลนด์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 2. เป็นกลาสหรัฐอเมริกา การป้องกันอาร์กติก ความร่วมมือภายใต้เงาแห่งความตึงเครียดในทางทฤษฎีเดนมาร์กและสหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์ด้านการป้องกันอาร์กติกที่แน่นแฟ้นมายาวนานหลายทศวรรษ ข้อตกลงด้านการป้องกันใน 1951 เป็นรากฐานให้สหรัฐยังคงมีบทบาทต่อเนื่องทั้งการปรากฏตัวทางทหารและการขยายศักยภาพภายใต้กรอบที่ตกลงร่วมกัน แต่ในทางปฏิบัติ ความสัมพันธ์นี้กลับซับซ้อนมากขึ้นในปัจจุบัน เดนมาร์กกำลังเสริมสร้างท่าทีด้านการป้องกันในอาร์กติก และการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันก็พยายามลดกระแสคาดเดาว่าสหรัฐเป็นภัยคุกคามในนาโต้ กระทรวงกลาโหมเดนมาร์กแฟมรายงานล่าสุดแสดงให้เห็นถึงพลวัตสองแนวทางที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ความร่วมมือด้านปฏิบัติการยังคงดำเนินต่อไป ทั้งการลาดตระเวน การฝึกซ้อม การประสานงาน โดยเดนมาร์กเน้นย้ำว่าจุดเน้นด้านการป้องกันของตนคือการเฝ้าระวังกิจกรรมของรัสเซีย ไม่ใช่การต่อต้านสหรัฐ รอยเตอร์ 6 ความตึงเครียดทางการเมืองเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากสหรัฐถ้อยแถลงของผู้นำสหรัฐเกี่ยวกับการต้องการซื้อกรีนแลนด์ รวมถึงการใช้กลยุทธ์กดดันทำให้เดนมาร์กผู้นำกรีนแลนด์ และแม้แต่สมาชิกสภานิติบัญญัติของสหรัฐต้องออกแถลงการณ์ต่อสาธารณะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่จำเป็นต้องทำรอยเตอร์ ดังนั้นคุณจึงได้เห็นความย้อนแย้งขึ้น การประสานงานทางทหารที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในขณะที่บรรยากาศทางการเมืองกลับเปราะบางมากขึ้น 3. กรีนแลนด์และยุโรป การกลับเข้าร่วมสหภาพยุโรปในฐานะสัญญาณ แม้ว่าการเป็นสมาชิกจะยังไม่แน่นอน ความสัมพันธ์ของกรีนแลนด์กับสหภาพยุโรปนั้นซับซ้อนโดยเนื้อแท้ เพราะกรีนแลนด์มีความเกี่ยวข้องทางรัฐธรรมนูญกับยุโรปในฐานะส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรเดนมาร์ก แต่ไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปเอง และสถานะในอนาคตใดๆก็จะส่งผลกระทบสำคัญต่อการประมง เงินอุดหนุน การปรับกฎระเบียบให้สอดคล้องกัน และท่าทีทางการค้ากับต่างประเทศ การเรียกร้องหรือการคาดเดาเกี่ยวกับการกลับเข้าร่วมสหภาพยุโรปนั้นทำหน้าที่เป็นสัญญาณเชิงกลยุทธ์ เป็นวิธีขยายทางเลือกและลดการพึ่งพาคู่ค้าเพียงรายเดียว ในบรรยากาศปัจจุบันข้อความเกี่ยวกับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของยุโรปได้เข้มข้นขึ้น เมื่อประเด็นกรีนแลนด์เข้าไปพัวพันกับบรรทัดฐานอธิปไตยและยุทธศาสตร์อาร์กติก ขณะเดียวกันบางบทวิเคราะห์ล่าสุดชี้ว่ากรีนแลนด์อาจกำลังขยับเข้าใกล้ยุโรปมากขึ้นทั้งในเชิงเศรษฐกิจและการเมือง โดยไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปอย่างเต็มตัวในทันที The New Union Post ประเด็นสำคัญคือ แม้แต่การพูดคุยเรื่องการปรับตัวให้สอดคล้องกับสหภาพยุโรป ก็เปลี่ยนความได้เปรียบในการเจรจา เพราะมันเปลี่ยนทางเลือกที่น่าเชื่อถือของกรีนแลนด์ในการเจรจากับทั้งเดนมาร์กและสหรัฐสำหรับสหรัฐสหภาพยุโรปข้อตกลงทางการค้าผลประโยชน์ความไม่สมดุลและแรงต้านทางการเมืองภายในประเทศ ชั้นของข้อตกลงทางค้าใหม่ที่คุณพูดถึงนั้นสอดคล้องกับรูปแบบที่กว้างขึ้น วอชิงตันและบรัสเซลส์กำลังพยายามลดความขัดแย้งทางการค้าข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกและล็อกอินการเข้าถึงตลาด แต่ผลกระทบด้านการกระจายผลประโยชน์ของข้อตกลงนี้ กลับไม่เท่ากันในแต่ละภาคส่วนและแต่ละประเทศสมาชิก ประเทศสมาชิก สหรัฐอย่างเป็นทางการ การนำเสนอเน้นไปที่การลดภาษีศุลกากรและการขยายโอกาสให้ผู้ผลิตชาวอเมริกันเข้าถึงตลาดมากขึ้นทำเนียบขาวเขี้ยว อย่างไรก็ตามการวิเคราะห์เชิงธุรกิจและนโยบายเน้นย้ำว่ากรอบข้อตกลงในระดับสูงอาจทิ้งความคลุมเครือไว้มาก และสร้างความท้าทายในการปฏิบัติตามที่กระจัดกระจาย ซึ่งความไม่แน่นอนนี้เองที่ทำให้อุตสาหกรรมภายในประเทศเกิดความกังวล ใครได้ประโยชน์ในตอนนี้และใครจะเสียประโยชน์นั้นภายหลัง และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อการบังคับใช้กฎระเบียบเข้มงวดขึ้น BCG Global ขณะเดียวกันความตึงเครียดทางการค้าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ระหว่างสหรัฐกับสหภาพยุโรปเท่านั้น ข้อพิพาทเกี่ยวกับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์และกฎเกณฑ์ทางการค้าในข้อตกลงกับประเทศที่ 3 เช่นเมอร์โคซู แสดงให้เห็นว่าการต่อสู้เรื่องกติกาสามารถลุกลามไปสู่การเมืองข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกในวงกว้าง และส่งเสริมเรื่องเล่าเกี่ยวกับความได้เปรียบที่ไม่เป็นธรรม และอุตสาหกรรมท้องถิ่นที่ถูกคุกคาม Financial Times สรุปรุนวัด ทำไมระบบนี้ถึงมีความผันผวนมากขึ้น ทั้ง 4 ประเด็นนี้แร่ธาตุความมั่นคง การปรับตัวตามสหภาพยุโรป และการค้ากำลังส่งผลกระทบและเสริมแรงซึ่งกันและกัน แร่ธาตุทำให้ประเด็นอธิปไตยและการควบคุมการเข้าถึงมีความสำคัญมากขึ้น ความร่วมมือด้านความมั่นคงกลายเป็นเรื่องอ่อนไหวทางการเมืองเมื่อวาทกรรมเรื่องอธิปไตยทวีความรุนแรงขึ้น การปรับตัวตามสหภาพยุโรปกลายเป็นเครื่องมือไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องอัตลักษณ์อีกต่อไป กรอบการค้ากำหนดว่าชาวยุโรปจะมองสหรัฐอย่างไร ในฐานะพันธมิตรที่ช่วยสร้างเสถียรภาพหรือคู่แข่งที่เน้นผลประโยชน์เป็นหลัก นั่นคือเหตุผลที่คุณจะเห็นทั้งความร่วมมือและความตึงเครียดเพิ่มขึ้นพร้อมกัน สถาบันต่างๆ ความสัมพันธ์กับนาโต้ข้อตกลงด้านกลาโหมที่มีมายาวนาน และระบบราชการด้านการค้ายังคงอยู่เหมือนเดิม แต่แรงจูงใจทางการเมืองที่ผลักดันให้ผู้นำใช้กรีนแลนด์เป็นเครื่องต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นด้านยุทธศาสตร์ สัญลักษณ์ หรือเศรษฐกิจ กลับแข็งแกร่งกว่าหลายปีก่อนมาก The Washington Post